ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับ G1 อีกแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ 2 นะครับ คลิปนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนออร่าและก็การเปลี่ยนประเทศนะครับ เมื่อทุกคนสร้างตัวละครมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้รับประเทศแบบสุ่มนะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมได้รับสุ่มมาคือประเทศโพไซออนนะครับ ตาประเทศเป็นสีแดงๆนะครับ สังเกต และตรงนี้ก็เป็นชื่อประเทศชัดเจนนะครับโพไซออน ในเกมเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ประเทศด้วยกันก็คือโพไซออนและก็คาเปล่าซึ่งทั้ง 2 ประเทศเนี่ยต้องเป็นศัตรูกันนะครับ เจอกันที่นอก map ที่ไหนเนี่ยสามารถยัดกันได้ในทันทีนะครับ ไม่ต้องกดขอร้องหรือว่ากดเปิดแดงนะครับ เป็นระบบ PK ที่ค่อนข้างโหดร้าย เดี๋ยวเราจะรีวิวระบบ PK ในภายหลังแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าพวกคุณเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาเล่นด้วยกันเนี่ยอยู่ประเทศเดียวกันจะดีกว่านะครับ แต่ตัวเกมมันสุ่มประเทศมาให้ใช่ไหม เราจะทำยังไง แต่ในเกมเนี่ยเราก็จะให้ไอเทมนี้มาด้วยนะครับ ไอเทม Back Transmuter นั่นเองนะครับ พอเรามีไอเทมนี้แล้วเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนประเทศเป็นอีกประเทศหนึ่งได้ นะครับ แต่ตัวละครของเราเนี่ยต้องมีเลเวลตั้งแต่ 50 เป็นต้นไปนะครับ เพื่อที่เราจะวาร์ปไปที่เมืองพอร์ตลักได้ เมื่อเรามีไอเทมพร้อมแล้วนะครับ กายพร้อมใจพร้อมเราจะไปด้วยกัน เราไปที่เมืองพอร์ตลักกันเลยนะครับ มาเปลี่ยนประเทศกัน
นี่มันทางของพี่ชัด
เมื่อเราวาร์ปมาที่พอร์ตลักแล้วเนี่ย เราก็มาคุยกับ NPC นะครับ ที่ชื่อ Morrison Officer นะครับ แล้วก็ไปที่ Quest แล้วก็ Quest ที่ชื่อ Dark Wanderer นะครับ Quest นี้เนี่ย แล้วก็คลิกไปตาม ขั้นตอนนะครับ เราก็ต้องคลิกใช่ข้าต้องการเป็นผู้ลี้ภัย แล้วก็ข้ายินดี ยืนยันในการเป็นผู้ลี้ภัย อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ คลิกปิดไป ทีนี้เรามาดูกดตัว C ขึ้นมานะครับ จะดู status ของตัวละครเราใหม่ สังเกตนะครับว่าตอนนี้ตาของประเทศเนี่ยตาธงได้เปลี่ยนไปแล้ว เป็นตาของคาเปล่านะครับ แล้วก็ชื่อของคาเปล่าเนี่ยชื่อประเทศเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ จบแล้วเรื่องการเปลี่ยนประเทศต่อมานะครับ เรื่องการเปลี่ยนออร่าจะสังเกตได้ว่าเมื่อตัวละครของเราเกิดมาเนี่ย เราใช้ออร่าไม่ได้เห็นไหมครับผมคลิกอยู่นะเนี่ยคลิกขวาอยู่มันก็ใช้ไม่ได้ บางคนยังไม่รู้ว่าออร่าคืออะไรเนี่ย ให้ไปดูคลิปแรกก็แล้วกัน แต่การที่เราจะมีออร่าได้เนี่ยขั้นแรกเราต้องมีไอเทมก่อนนะครับ ที่เรียกว่า Aura Transmuter นะครับ เราจะยัดมันให้ท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะต้องการมันหรือไม่ก็ตามเกิดมาท่านจะมีมันอย่างแน่นอน เมื่อไอเทมพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปคุยกับ NPC ที่ชื่อ Instructor ของเมืองนั้นนะครับ ไม่ว่าจะชื่ออะไรจะวงเล็บว่า Instructor ต่อท้าย อย่างยกตัวอย่างอย่างอาชีพที่ผมยกตัวอย่างมา รีวิวนี้ก็คือ War นะครับ อาชีพ War เมืองเกิดอยู่เมืองบัดดี้ไอนะครับ เราก็ต้องไปคุยกับ instructor ของเมืองเกิด เจอแล้ว O'Connor Instructor นี่คือ Instructor ของเมืองนี้นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Quest แล้วก็ Inner Discovery นะครับ เลือกไปที่ตรงนี้ เลือกโค้ดไหม ทีนี้นะครับ เลือกออร่าเนี่ย แล้วก็คลิกไป ไอเทมหายไปแล้วนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเลือกออร่าได้นะครับ ตามนี้มันก็จะมีธาตุ Earth Earth ก็คือดินนะครับ Water ก็คือน้ำ Wind ก็คือลมนะครับ ลองไปดูอีกอันหนึ่ง มองอันอื่นนะครับ ก็จะเลือกมาช่องที่ 2 Fire ก็คือไฟนะครับ Ice ก็คือน้ำแข็ง และ Lightning ก็คือสายฟ้า ซึ่งใน patch หลังๆเนี่ย แต่ละธาตุเนี่ย status มันจะไม่แตกต่างกันและ อย่างสมัยก่อนธาตุดินมันจะอึดธาตุสายฟ้าจะเป็นเกี่ยวกับ critical แล้วก็ความแม่นยำอะไรอย่างเงี้ย แต่ patch ตั้งแต่ EP 8 เป็นต้นไปเนี่ย ออร่าทุกออร่าเนี่ย status มันจะเหมือนกันเพียงแต่ไอตัวเอฟเฟกเนี่ยไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างขอเอา Earth มาใช้ก็แล้วกัน สมมุติเปลี่ยนเป็น Earth แล้วนะครับ ก็คลิกปิดไป เมื่อผมใช้ออร่าเนี่ย มันก็จะมีเศษหินเศษดินอะไรเงี้ยซึ่งถ้าแต่ออร่าอย่างอื่นก็จะไม่แตกต่างกันมาก น้ำก็จะเป็นน้ำนะครับ ลมก็จะเป็นรูปพายุอะไรเงี้ยสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ จบไว้ก่อนแค่นี้แล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับ First Cabal นะครับ สวัสดีครับ